มาทำนายผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ หลังจากหายจากการดูดวงมานาน ทำนายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปีพศสองห้าหกห้า จนถึงวันที่สามพฤษภาคม ปีพศสองห้าหกห้านะครับ มาดูซิว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ จะได้ไพ่อะไร ใบที่หนึ่ง ใบไพ่แปดถ้วย ใบไพ่สี่ดาบ ใบไพ่อัศวิน ใบไพ่ ควีนถือดาบ ราชินีถือดาบ และไพ่หกดาบ เรื่องการงาน การงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย อืม การงานมีเรื่องเศร้าเรื่องให้เครียด มีการเดินทาง ทั้งทางบกและทางน้ำ อืม การเงิน การเงิน การเงินขึ้น ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ความรัก คนโสดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนโสดจะผิดหวังอกหัก ส่วน ส่วนคนมีคู่ก็พยายามประคับประคองคู่ อารมณ์ อารมณ์ของคู่ไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อยู่ด้วยกัน ก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง สุขภาพสุขภาพให้ระวัง เกี่ยวระบบทางน้ำและ บาดเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยบาดเจ็บเดินเตะเก้าอี้ฟกช้ำดำเขียว บาดเจ็บ เล็กๆน้อยๆมีเคราะห์ทางน้ำด้วยให้ระมัดระวังเคราะห์ทางน้ำด้วยระมัดระวังถ้าไปเที่ยว เที่ยว ที่ไหนให้ระวังเรื่องน้ำ ส่วนโชคลาภเลขเด่นของท่าน คือเลขแปด เลขสี่ เลขเจ็ด เลขศูนย์ แล้วก็เลขหก นี่คือเลขเด่น สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ มีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับ